ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม นับว่าเป็นประเด็นร้อนฉ่าตามหน้าสื่อสำหรับกรณีที่ประธานสโมสรบาร์เซโลนาอย่างโจเซฟมาเรียบราโตเมลแสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าอยากให้บอร์ดบริหาร 4 คนของทีมประกาศลาออกจากตำแหน่งไปซะซึ่งเรื่องดังกล่าวมันเกิดขึ้นเมื่อทางบาโตเมลนะครับได้นัดประชุมบอร์ดบริหารของสโมสรแบบเร่งด่วนซึ่งการประชุมเกิดขึ้นแบบวิดีโอคอลหรือ teleconference ประเด็นหลักในการประชุมนั้นก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของบอร์ดบริหารทั้งหมดก่อนที่ไฮไลท์การประชุมจะเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆบาโตเมลก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ด้วยการร้องขอให้บอร์ดบริหารทั้ง 4 คนลาออกจากตำแหน่งไปเสียนะซึ่งบอร์ดบริหารทั้ง 4 คนก็ประกอบไปด้วยเอมิลิรุสาวรองประธานสโมสรเอนริเกโทมัสรองประธานลำดับที่ 4 ซิลวิโอเอเลียสโฆษกประจำสโมสรพร้อมควบตำแหน่งผอ.ทีมบาร์เซโลนาเบบวกอีกคนหนึ่งนั่นคือโจเซฟปอนบอร์ดบริหารด้านการตลาดซึ่งเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกพูดขึ้นมาท่ามกลางที่ประชุมแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการประกาศสงครามย่อมๆภายในองค์กรตัวเองเพราะสิ่งสำคัญนั่นคือการตัดเยื่อใยและความไว้เนื้อเชื่อใจกันต่อไปแล้วก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายให้ชาวขอบสนามเข้าใจตรงกันก่อนว่าทำไมโจเซฟมาเรียบาโตเมลถึงไม่ประกาศปลดทั้ง4หน่อออกจากตำแหน่งด้วยฝีมือของตัวเองเสียเลยในเมื่อเขานั่งเก้าอี้ประธานสโมสรอยู่แล้วแต่ความจริงก็คือบาโตเมลไม่ได้มีสิทธิ์ขาดในการปลดคนแต่อย่างใดนะครับเพราะสโมสรบาร์เซโลนาเป็นสโมสรของแฟนบอลที่เป็นสมาชิกสิ่งที่จะปลดลาบอร์ดบริหารได้นั่นก็มีเพียงความตายการลาออกจากตำแหน่งเองหรือถูกดำเนินคดีอาญาร้ายแรงซึ่งด้วยเหตุนี้ครับจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมบาโตเมลถึงไม่สามารถใช้อำนาจท่านประธานในการเฉดหัวบอร์ดบริหารทั้ง4คนนี้ได้เต็มที่ท่านทำได้เพียงแค่ลดบทบาทหรือให้ความสำคัญของตัวบอร์ดบริหารคนนั้นลดลงไปเท่านั้นเองตัดกลับมาที่ประเด็นดราม่าครับซึ่งเหตุการณ์ผิดใจกันของภายในเกิดขึ้นตั้งแต่การประกาศปลดเอเนสโต บาเบเดออกจากตำแหน่งกุนซือเพราะบอร์ดหลายคนคิดไปในแง่เดียวกันว่าบาโตเมลจัดการช้ามากจนกระทั่งเรื่องสำคัญมาแดงเอามากขึ้นเมื่อมีข่าวหลุดออกมาว่ามีคนภายในบอร์ดบริหารของสโมสรไปพัวพันเกี่ยวกับการจ้างวานบริษัท IT Venture สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาดิสเครดิตเหล่าอดีตกุนซืออดีตนักเตะรวมไปถึงนักเตะทีมชุดปัจจุบันซึ่งเมื่อเรื่องราวมันถูกเผยมาสู่สาธารณชนก็ต้องเดือดร้อนบาโตเมลที่ต้องออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวว่าเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมด้านมืดแบบนั้นและจะดำเนินการตามล่าหัวไอ้พวกที่ชักใยอยู่เบื้องหลังออกมาให้ได้โดยเร็วที่สุดและล่าสุดนะครับจากข่าวการดิสเครดิตนำมาสู่การประกาศลดบทบาทและร้องขอให้บอร์ดบริหารทั้ง4คนที่กล่าวออกไปข้างต้นลาออกทำให้หลายคนต่างมองว่าทั้งสองประเด็นนั้นมันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าและยิ่งมันทวีคูณความน่าสนใจไปอีกเมื่อเอมิริลุสาวหนึ่งในบอร์ดคนที่โดนพูดถึงได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าตัวกูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นและยังไม่คิดจะลาออกจากตำแหน่งอีกด้วย บาโตเมลโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าต้องการที่จะปรับโครงสร้างบอร์ดเพราะผมรู้สึกไม่เชื่อใจบอร์ดบริหารหลายคนซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือตัวผมเมื่อพูดถึงลำดับโครงสร้างสโมสรเนี่ยเขาสามารถลดตำแหน่งของผมได้และเขาจะทำแบบนั้นแน่ผมจะไม่ได้เป็นรองประธานสโมสรและจะกลายเป็นเพียงสมาชิกในบอร์ดบริหารแต่เขาไม่สามารถไล่ผมออกได้เพราะการเลือกตั้งกำลังจะมาถึงผมยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลาออกจากตำแหน่งหรือเปล่าตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดว่าจะทำแบบไหนผมเข้าใจว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวในช่วงเวลาของการกักตัวผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมเลยนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าแฟนบอลบาร์เซโลนาพันธุ์แท้น่าจะพอคุ้นหูของชื่อเอมิลิรุซาวกันมาบ้างเพราะผู้ชายคนนี้นะครับไม่ต่างอะไรจากเด็กปั้นที่ทางบาโตเมลหมายมั่นและผลักดันแบบสุดตัวเพื่อจะให้ก้าวขึ้นมาเดินรอยในตำแหน่งประธานสโมสรที่จะมีการเลือกตั้งในช่วงกลางปีหน้าและเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแน่นอนว่ามันต้องทำให้ทั้งคู่แตกคอกันอย่างแน่แท้บทสรุปเรื่องราวทั้งหมดของเหตุการณ์สุดดราม่าในครั้งนี้ใครคือผู้คุมเกมทั้งหมดใครเป็นผู้บงการที่แท้จริงเชื่อว่าเรื่องราวความจริงคงจะปรากฏออกมาในอีกไม่นานนี้เพราะนี่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของทางบาร์เซโลนาที่ไม่น่ามีเหตุการณ์แบบนี้มาเปรอะเปื้อนให้เป็นขี้ปากของสโมสรแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเหตุการณ์นี้จะจบอย่างไรกันแน่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม